สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูลของ Mister Nothing นะครับ ไปดูกันเลย มาดูที่โมดูลนะครับ ก็ stat ที่เพิ่มมานะครับ ก็คือ Max เอช พี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า หน่วย พร้อมกับปรับ การดูด ดี พี เดิมที่ดูดทีละสามนะครับ ลดลงเหลือสองทุกๆสามวินาทีนะ อ่ะแล้วก็มาดูกันที่วิธีปลดล็อกนะครับ ก็ตามนี้เลย mission แรกเนี่ยก็เอาไป Mister Nothing ไปจัดการศัตรูสี่ตัวนะครับ โดยที่ใน ในด่านนั้นน่ะต้อง redeploy ก็คือลงใหม่ อย่างน้อยสองครั้งนะครับ ทำอย่างนี้ให้ได้ห้าครั้งห้า ห้า เอ่อ ห้าด่านนะครับ ถึงจะได้ mission แรก ส่วนส่วน mission ที่สองเนี่ยให้ไปลงด่าน สามเจ็ด นะครับ โดยที่ Mister Nothing ต้องจัดการกับ Artillery Men Artillery Men ก็คือเป็นพลปืนใหญ่นะครับ ซึ่งณที่นี้ก็หมายถึง ตัวที่ยิงปืนครกหรือปืน mortar นะครับสองตัว ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติม เพราะงั้นเราจัดเต็มได้เลยนะครับ ว่าเราจะยัดตัวละครอะไรลงไปช่วยได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน สามเจ็ด ครับ มาที่ด่าน สามเจ็ด นะครับ ผมให้ดูศัตรูที่ต้องเจอก่อนนะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็จะมีที่น่ากังวล ก็จะเป็น ตัวใหญ่ๆนะครับ โดยเฉพาะ Heavy Defender ตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือนี้ก็คือเป็น Invisible หรือว่าล่องหนหมดเลยนะครับ แต่ผมผมกลัวตัวนี้สุดถ้าเป็นผมนะ เพราะว่าต้องใช้ต้องเอาหาตัวเวทมาที่ทำ damage ได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ จะล้มตัวนี้ได้ ก็ Mister Nothing ต้องจัดการตัวนี้นะครับ สองตัว จะได้ mission สอง แต่เราจะทำไปพร้อมกันทั้งสอง mission เลยคือหนึ่งกับสองนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปลง ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลืองสมอง แล้วก็ทีมที่ผมจะใช้ก็คือ ประมาณนี้คือ อย่างที่บอกว่าจัดเต็มได้เลย จะยัดกี่ตัวก็ยัดนะครับ แต่อันนี้จะเป็น เอ่อ run ของผมเองนะครับ ที่ผมคิดขึ้นมา ก็ลองไปดูแล้วกันว่าผมผมเล่นยังไงนะ หลักการมันจะไม่ต่างกันหรอกนะครับ มาถึงก็ลงบล็อกตรงนี้ก่อนเลยครับ เพราะไม่งั้นมันจะวิ่ง
皆さん、警戒してください。
สุดมานี่ แล้วผมเอาพรูมนะครับ อันนี้ก็คือเอา vanguard ที่ลงได้เร็ว แล้วก็ทำ damage ได้ดี มาช่วยนะครับเพราะว่าบอลเกิดเร็วมากนะครับ
承知しております。
ก็บล็อก ลงตรงนี้นะ ลงตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วเอาผมเอาตัวมายืนดักตรงนี้เลยนะครับ
加減はしますよ。
เราจะอันนี้ผมใช้ Mountain นะนะ
どこに向かえばよろしいでしょう。どこに向かえ、飯は食ってねえのか。
ก็เอาพลูมขึ้นครับ
全力で来い。
เสร็จแล้วบล็อกตรงนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดิน ไม่งั้นมันเดินทะลุเอาจุด หลักๆก็คือจะบล็อกแถวๆนี้แหละนะครับ ส่วนผมจะบล็อกตรงนี้แล้วก็เอาอีฟริตนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นตรง เรียบร้อย
そこに並びやが
ปกติก็จะบล็อกกันแถวๆนี้แหละซ้ายซ้ายล่างนี่นะครับ อ่ะทีนี้ผมเอา
よし 来た。
Mister Nothing ลงตรงนี้นะ
任せてくれ。
เก็บให้ได้สองตัวนะครับ เนี่ยสองตัว ปุ๊บแล้วเอาขึ้นเลย
そこに並びやがれ。
เพราะว่าในด่านเนี้ยมันมีตัวยิงปืนใหญ่แค่สองตัวนะครับ เราก็เลยต้องมาฆ่าเพิ่มอีกสองตัว แล้วเพื่อที่จะทำ เอ่อ redeploy สองรอบด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงตรงนี้ดักทางเข้าไว้เลยนะครับนี่
さすがドクター、賢明な決断だね。
ก็จะมีปืนใหญ่มา
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
ทิ้งไว้เลยอย่างนี้จบแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือปล่อยไหลอ่ะเดี๋ยวว่าพูดต่อก็คือตรงเนี้ยปกติเราก็จะรับกันตรงนี้ก็จะวางอย่างนี้แหละ ก็อยู่ที่ว่าจะเอา
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
เอ่อ defender นะครับหรือจะเอา ตัวทำ damage พวก sniper caster อะไรจะลงตรงนี้ลงได้หมดเลยคือยัดได้เต็มที่อาจจะตัวที่ต้องระวังอีกตัวก็คือตัวยิงไกลนะครับ
痛えか
ที่สามารถ
痛えのか。
ล่องหนได้นะครับ ก็จัดการดีๆนะครับ อย่างนั้นเนี่ยผมเอา Mountain วางสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อ ที่ อีฟริตจะได้ไม่ไม่อยู่ในระยะยิงของตัวพวกนี้นะครับ
そこに並びやが
ไม่งั้นจะโดนอีฟริตจะโดนตี อันนี้มาตัวที่สองแล้ว อันนี้เก็บเก็บหมดแล้วนะครับ Mister Nothing เก็บหมดแล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยไหลยาวๆ
そこに並びやがれ。
ก็เอา medic มาช่วยก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย คือจะยัดกี่ตัวก็ได้ อ่ะมันมีสามตัวเนี่ยผมนับแสดงว่าผมนับผิด <laughs> มันมีโผล่มาอีกตัวหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรก็ทำทำตามนี้แหละ แล้วก็ผ่านเหมือนกันนะครับ อ่ะเป็นอันจบนะครับด่าน สามเจ็ด
ドクター、
ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ
不用意に目立つことはやめましょう。
สวัสดีทุกคนครับ